สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ว่าด้วยการเล่าหนังสือเกี่ยวกับการตลาดที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะชื่อของมันก็คือ Quantum Marketing หรือชื่อภาษาไทย การตลาดควอนตัม ผลงานของราชาราชมนา เป็นของสำนักพิมพ์ How to นะครับ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลยนะครับ ควอนตัมในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนแบบฉับพลัน สุดขั้ว เป็นทฤษฎีใหม่ๆที่ใช้อธิบายทฤษฎีคลาสสิกที่แตกแขนงออกไป เช่น ฟิสิกส์ควอนตัม หรือคอมพิวเตอร์ควอนตัม การตลาดควอนตัมเกิดขึ้นในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงด้วยความเร็ว และการพลิกผันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ทำให้ทฤษฎีกลยุทธ์และแนวปฏิบัติด้านการตลาดแบบคลาสสิกใช้ไม่ได้อีกต่อไป การตลาดควอนตัมก็คือกรอบการทำงานใหม่สำหรับโลกแห่งอนาคตนั่นเอง คำว่าควอนตัมนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนังสือเล่มนี้ว่าด้วยเรื่องของการตลาดที่ผู้เขียนเชื่อว่ามันได้เปลี่ยนไปสู่กระบวนทัศน์ครั้งที่ห้าแล้ว ราชาราชมนาผู้เขียนเล่มนี้ เขาก็คือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดและการสื่อสารของ Mastercard ซึ่งเรียกย่อๆว่า ซี เอ็ม โอ นะครับ มีประสบการณ์ทำงานกว่า สามสิบ ปี โดยมีดีกรีรับรองผลงานการทำงานมากมายได้แก่ เขาเคยได้รับเลือกให้เป็น ซี เอ็ม โอ ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก โดยนิตยสาร Forbes เคยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน ซี เอ็ม โอ ที่มีแนวคิดใหม่ๆที่สุดในโลก โดยนิตยสาร Business Insider รวมทั้งเคยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้รอบรู้เทคโนโลยีมากที่สุดจากนิตยสาร Adweek และยังเป็นประธานของสหพันธ์โฆษณาโลกคนปัจจุบันอีกด้วย ราชาได้กล่าวไว้ว่าการตลาดมีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง ที่จริงแล้วการตลาดกับการโฆษณานั้นเกิดมาตั้งแต่ยุคโบราณ โดยแต่ละยุคแต่ละสมัยมีจุดเด่นที่แบ่งเป็นช่วงๆที่เรียกว่ากระบวนทัศน์ดังต่อไปนี้ กระบวนทัศน์ที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ การตลาดยุคแรกเป็นแบบตรงไปตรงมา ว่าด้วยตรรกะและเหตุผล โฟกัสที่ตัวสินค้าและบริการที่ดีที่สุด นั่นคือการทำให้ดีกว่าคู่แข่ง เช่น ผงซักฟอกนี้ทำให้ผ้าสะอาดมากกว่า รถยนต์ยี่ห้อนี้ขับนุ่มกว่า หรือภาพเสียงคมชัดที่สุด อย่างไรก็ดี เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไปมาก ทำให้สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้พอๆกัน สินค้ากับบริการก็เลยดูเหมือนๆกันไปหมด จนเกิดการเปรียบเทียบมากขึ้น โฆษณาเริ่มกลายเป็นการพูดเกินจริง กลายเป็นปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ การกล่าวอ้างว่าดีกว่าจึงเสื่อมถอยไปสู่ กระบวนทัศน์ที่สอง อารมณ์ เมื่อนักการตลาดค้นพบว่าที่จริงคนเราตัดสินใจซื้อของโดยใช้อารมณ์มากกว่าการใช้เหตุผล การตลาดยุคที่สองนี้จึงเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์เข้ากับความรู้สึก เช่น เสน่ห์เฉพาะตน ความหรูหรา ความกล้าหาญ อิสรภาพ การเป็นเจ้าของที่ทำให้รู้สึกดี จึงเริ่มมีการจ้างผู้มีชื่อเสียงมาเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์และอารมณ์ ผ่านโฆษณา เช่น ยุคหนึ่ง บรูค ชิลด์เคยเป็นตัวแทนของคาวิน ไคลน์ มาดอนน่าเป็นตัวแทนเป๊ปซี่ ไมเคิล จอร์แดนเป็นตัวแทนของไนกี้ เป็นต้น กระบวนทัศน์ที่สาม อินเทอร์เน็ต การเกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ตและการตลาดเชิงข้อมูลในยุคแรก ก่อเกิดการส่งต่อข้อมูลกันมากที่สุด แต่กระบวนทัศน์นี้ก็ยังมีการส่งจดหมายโฆษณา หรือ Direct Mail ไปตามบ้าน รวมทั้งเน้นการเก็บข้อมูลลูกค้า และส่งอีเมลเพื่อส่งเสริมการขาย จนสามารถปรับสื่อต่างๆให้ดีได้ยิ่งขึ้น ข้อมูลกลายเป็นสินทรัพย์อันทรงคุณค่า เว็บบอร์ดต่างๆ สามารถรวบรวมและเป็นชุมชนเสมือนจริง ที่รวบรวมผู้ที่สนใจสิ่งเดียวกันได้ง่ายขึ้น กระบวนทัศน์ที่สี่ อุปกรณ์เคลื่อนที่ดิจิทัล การมาถึงของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต รวมทั้งอุปกรณ์เคลื่อนที่อื่นๆ พร้อมๆกับโซเชียลมีเดียที่เหมือนเป็นอวัยวะเพิ่มเติมของมนุษย์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวก ความบันเทิงและข้อมูลมหาศาลได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน คนในยุคนี้เปิดการใช้งานหรือเชื่อมต่อตลอดเวลา และสมาธิก็สั้นลงมาก เราอดทนอะไรๆได้น้อยลง ความสนใจเฉลี่ยของมนุษย์เหลือเพียงแค่ แปด วินาทีเท่านั้น ผู้คนเช็คหน้าจอโทรศัพท์เฉลี่ยวันละ แปดสิบ ครั้ง รวมทั้งถูกกระหน่ำโดยโฆษณาอย่างไม่รู้ตัว เฉลี่ยวันละ ห้าพัน ครั้ง ข้อความข่าวเชิงลบ หรือคลิปที่กลายเป็นไวรัล และแพร่กระจายแบบไฟลามทุ่ง จนสร้างผลกระทบได้มหาศาลแบบที่ควบคุมได้ยาก กระบวนทัศน์ที่ห้า การตลาดควอนตัม คือเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้นะครับ ปัจจุบันเราได้เคลื่อนสู่กระบวนทัศน์ที่ห้า หรือสิ่งที่เรียกว่าการตลาดควอนตัม ที่วิถีชีวิต ผู้บริโภค ธุรกิจ รวมไปถึงการตลาดถูกเปลี่ยนอย่างฉับพลันรุนแรง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า disrupt โดยมีพื้นฐานบางส่วนมาจาก หนึ่ง ข้อมูลแบบเรียลไทม์มากมายไม่มีสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นแอปมือถือที่ตอบสนองทันที อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟน เกิดเป็นสมาร์ทโฮม ที่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านทุกอย่างเชื่อมต่อกัน หรือสมาร์ทคาร์ รถยนต์ที่อาจไม่ต้องใช้มนุษย์ขับในเร็ววันนี้ ข้อที่สอง ปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence หรืออัลกอริทึมที่วิเคราะห์ข้อมูลของผู้ใช้งาน ซึ่งหมายถึงพวกเรานั่นเอง ได้แบบละเอียด ซับซ้อน และลึกซึ้ง รวมทั้งคาดการณ์พฤติกรรมของเรา จนมันอาจจะรู้จักเรามากกว่าตัวเราเองซะอีก ข้อที่สาม เทคโนโลยีบล็อกเชน ที่เปิดเผยทุกธุรกรรมต่างๆให้เป็นไปอย่างโปร่งใส และลดความซับซ้อนในการทำธุรกิจ บล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังคริปโตเคอเรนซี มันคือการบันทึกข้อมูลที่กระจายอำนาจให้ผู้มีส่วนร่วมเป็นประจักษ์พยานในการทำธุรกรรมแบบทุกขั้นตอน ข้อที่สี่ สัญญาณ ห้าจี ที่ส่งต่อข้อมูลได้ปริมาณมหาศาล และประมวลผลได้รวดเร็วอย่างน่าทึ่ง ข้อที่ห้า เทคโนโลยีแบบล้ำสมัยอื่นๆ ยกตัวอย่างคร่าวๆก็มี เอ อาร์ หรือความจริงเสมือนที่ได้รับการปรับเสริมเติมแต่ง หรือ วี อาร์ คือความจริงเสมือน รวมทั้งการพิมพ์แบบสามมิติ อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ หุ่นยนต์และโดรน เป็นต้น กระบวนทัศน์ที่ห้านี้คือโลกใบใหม่ ที่ผู้บริโภคมีความสนใจแค่ประเดี๋ยวประดาว ผู้บริโภคถูกเอาอกเอาใจด้วยประสบการณ์ใหม่ๆ รวมทั้งมีการเรียกร้องให้แบรนด์สร้างความแตกต่างในเชิงสังคมอีกด้วย ยุคของคอนเทนต์อันประกอบไปด้วย ข้อความ ภาพ วิดีโอ ซึ่งซับซ้อนและเป็นยุคที่ท้าทายนักการตลาดมากที่สุดอีกด้วย ในหนังสือยังพูดถึงการตลาดที่กลับด้านอีกด้วยนะครับ ในยุคสมัยนี้คำว่าความจงรักภักดีต่อแบรนด์ดูเหมือนจะจืดจางไปมาก ความภักดีที่ว่าทุกครั้งที่ตัดสินใจไม่ว่ายังไงก็จะเลือกแบรนด์นี้ เนื่องจากเดี๋ยวนี้เกณฑ์การตัดสินใจได้เปลี่ยนจากอดีตไปอย่างมาก สิ่งที่นักการตลาดควอนตัมควรตระหนักก็คือ การเรียกร้องให้ลูกค้าเลือกแบรนด์เดียวเป็นความปรารถนาที่ไม่ยืนอยู่ในหลักของความเป็นจริง หมายถึงมันเป็นไปไม่ได้นั่นเองล่ะครับ เพราะลูกค้าชอบที่จะทดลองอะไรใหม่ๆที่มีอยู่มากมายเกลื่อนกลาดในท้องตลาดเป็นเรื่องปกติ บริษัทและแบรนด์ควรรู้ได้แล้วว่าผู้บริโภคคาดหวังให้พวกเขาภักดีกับตน ไม่ใช่ในทางกลับกัน พูดง่ายๆว่าผู้บริโภคจะเลือกแบรนด์ที่พวกเขาชอบมากที่สุด ดังนั้นสิ่งที่ต้องนำเสนอก็คือการสร้างประสบการณ์หรือความรู้สึกดีๆ เมื่อได้ใช้แบรนด์นั้นๆ ด้วยการขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย หรือแนวคิดในเชิงช่วยสังคม ก็จะทำให้ผู้บริโภคสนับสนุนได้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งการตลาดต้องมีปฏิสัมพันธ์ในแบบเป็นกันเอง แบบทันท่วงที เข้าอกเข้าใจ ผูกพันแปลกใหม่ หรือสร้างคุณค่าบางอย่างให้มีขึ้น ก็จะยิ่งช่วยสร้างภาพจำในใจของผู้บริโภคได้มากขึ้นอีกด้วย สิ่งที่ควรตระหนักบางส่วนในยุคของการตลาดควอนตัมมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ อย่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก เพราะเมื่อเกิดความเสียหายจะยากมากที่จะแก้ไขกลับคืนมาได้ ข้อที่สอง โฆษณาต้องจริงใจ ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา อย่าฉวยโอกาสนำกระแส หรือประเด็นทางสังคมที่อ่อนไหวมาใช้ประโยชน์ ข้อที่สาม อย่าโฆษณาหรือสื่อสารให้เกิดความเข้าใจผิด และใช้วิธีนำเสนอให้สวยหรูดูดี แต่กลับซ่อนหมายเหตุตัวเล็กจิ๋วเอาไว้ ข้อที่สี่ ต้องโปร่งใส ไม่ใช้โฆษณาหลอกล่อให้ผู้บริโภคสนใจ แต่กลับหลอกขายอย่างอื่นแทน อีกทั้งไม่ควรเขียนข้อกำหนดหรือเงื่อนไขที่ยาวเหยียดใส่ผู้บริโภค โดยทุกคนก็รู้กันดีว่าไม่มีใครเขาอ่านกันหรอก ข้อห้า ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้บริโภค ไม่เสนอแนะหรือยื่นจมูกไปขายของในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ต้องการ บทส่งท้ายนะครับ หนังสือมีเนื้อหาอีกมหาศาลเลยล่ะครับ คุณราชาเขียนได้เนียน ละเอียดยิบ มีกรณีน่าสนใจ ตัวอย่างที่เห็นภาพและประสบการณ์ตรงจำนวนมากทว่าเล่มนี้อาจจะดูเหมือนกับนักการตลาดมืออาชีพ ในรูปแบบองค์กรหรือคอร์ปอเรทมากกว่าบุคคลทั่วไปนะครับ อย่างไรก็ดี ผมชื่นชมการเขียนที่เน้นเรื่องของจริยธรรม และให้เน้นคุณค่าที่ลูกค้า หรือผู้บริโภคที่จะได้รับผลประโยชน์มากกว่าบริษัทเพียงฝ่ายเดียว ระหว่างผมซึ่งเคยเรียนจบบริหารธุรกิจมานะครับ อ่านหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกราวกับว่ามันคล้ายๆหนังสือเทคบุ๊กวิชาการตลาดในมหาวิทยาลัยเลยล่ะครับ เลยเชื่อว่าคุณค่าของเล่มนี้สามารถนำไปเป็นหนังสือเสริมการเรียนการสอนยุคใหม่ และเต็มไปด้วยทฤษฎีที่น่าสนใจมากมายเลยล่ะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่กด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ